สบายดี จุงกะอาระกอยกัจ บึนจาบัจรวย สวัสดีครับ พบกับผู้บ่าวขแมรแซรออนะครับ ขแมร ขแมร ขโมย โอ้ ไม่ใช่แล้ว ขโมยแปลว่าอะไรครับ ใครแปลได้ กดคอมเมนต์มาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสามเสนนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่ท่านมองเห็นก็คือ หอสมุดแห่งชาติครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีครับ ตามมาเลยครับ พอเราเดินตามถนนสามเสนมานะครับ ก็เจอแยกที่เขียนว่าสี่เสาเทเวศนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตามถนนศรีอยุธยานะครับ ถนนศรีอยุธยาเส้นทางนี้นะครับ เงียบสงบร่มรื่น ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ที่ปลูกเรียงรายไปมากมายนะครับ เหมาะกับการเดินสูดอากาศสดชื่น ตามเส้นทางที่ผมเดินอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เดินผ่านสมาคมชาวจันทบุรีครับ หลังจากที่เราเดินมาตามถนนศรีอยุธยานะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวามาที่ถนนนครปฐมนะครับ ที่นี่นะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามของวัดวาอารามข้างในกันดีกว่าครับเปิดหกโมงเช้า ปิดหกโมงเย็นนะครับ สะพานพระรูป ปกติเดินผ่านตรงนี้ก็เย็นสดชื่นอยู่แล้วนะครับ ยิ่งในวันที่ฝนตกแบบนี้ก็ยิ่งเย็นสดชื่นไปอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด สั่นกระดิ่งนะครับ